พระเจ้าอชาตศัตรู พระโอรสแห่งพระเจ้าพิมพิสาร ทรงกระทำอนันตริยกรรม ด้วยการปลงพระชนม์พระบิดาเพื่อขึ้นครองราชย์ด้วยการยุยงของพระเทวทัต หลังจากครองราชย์พระองค์ต้องเผชิญกับความเร่าร้อนในพระทัย ด้วยพระมหากรุณาธิคุณแห่งพระพุทธเจ้า ทรงสำนึกผิดและเข้าฟังสามัญญผลสูตร จนคลายความทุกข์ จึงทรงหันสู่พระพุทธศาสนาอย่างจริงจัง เป็นผู้อุปถัมภ์การสังคายนาพระไตรปิฎกครั้งแรก ทว่ากรรมที่ทำย่อมส่งผล ในที่สุด พระเจ้าอชาตศัตรูก็ทรงถูกเจ้าชายอุทัยภัทรพระโอรสของพระองค์เองปลงพระชนม์ อันเป็นผลแห่งกรรมที่สนองตอบ แม้การสำนึกผิดและการอุปถัมภ์พระศาสนา จะช่วยลดทอนวิบากกรรม ไม่ให้ลงอเวจีมหานรก แต่ก็ยังต้องรับผลกรรมในโลกันตนรกอยู่ดี